สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องสิพามาเบิ่ง แม่นหยังแหน่คะอันนี้ มีหยังแหน่ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ใบกะเพรานะคะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ เพิ่นบอกว่าอิหยังนี่ก๋วยเตี๋ยวท่าสยามบ่จ้ะแล้วก็เส้นขนมจีน บักฮุ่ง บักสีดา บักเขือ เนี่ยบักเขือนะคะมีทั้งบักเขือลายบักเขือ นี่เด้อจ้ะเห็นบ่นี่ แล้วก็มีเส้นข้าวต้มเปียกนะคะ อิหยังมานี่ พริกแกงพะแนงบ่จ้ะแม่นบ่เออพริกแกงพะแนงเนาะจ้ะเนาะ ขาดบ่ได้ก็คือ น้ำปลาร้าเด้อค่ะเด้อน้ำปลาร้า หืม เห็นบ่เขาเอาอันนี้มาดัดแปลงนะคะ แบบปีขวดแบบเดียวกัน หกสิบเจ็ดโคนค่ะน้ำปลาแดกตำบักหุ่งเด้อค่ะ อืมอยากอยากเขียนบ่คะนี่หยัง ร้อยเก้าโคน อยากเห็นบักฮุงบ่คะ บักฮุงค่ะบักฮุงพี่น้องหน่วยเนี่ย ว่าไม่ว่าข่อยเว้าโพดเด้อเนี่ย หน่วยนี่ร้อยหนึ่งค่ะร้อยเก้าโคน เครื่องเครื่องกิโลเครื่องกิโลร้อยเก้าโคนนะคะ มันขายโลละร้อยอะ ร้อยเก้าสิบเก้าอะ เนี่ยหน่วยนี่นะคะสามร้อยสาม เก้าเก้าสาม เก้าสามเจ็ดสามร้อยสามร้อยประมาณสามร้อยสามสิบบาทนะคะเบิ่งเป็นตีเป็นเงินเมืองไทยเด้อค่ะเด้อสามร้อยสามสิบบาทเด้อบักฮุงหน่วยนี่เบิ่งเด้อนี่ใหญ่บ่หน่อยก็เบิ่งเอาโลดเด้อค่ะเด้อนี่บ่แม่นว่าเว้าโพด วันนี้มาเบิ่งบักอันนี้ค่ะวันนี้แนวราคาเลิศอีกอันนึงเด้ออยากเด้อค่ะเด้ออยากมื้อนี้อยากก็เลยซื้อ บ่ได้น้อยหนาบักทุเรียนเลยค่ะ สองหน่วยนี่ร้อยยี่สิบห้าโคนนะคะบักซีดาค่ะบักซีดา ร้อยยี่สิบห้าโคนว่าสั่น ร้อยยี่สิบห้าตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ร้อยหนึ่งกับสามร้อยเนาะเนาะตีว่าสามบาทเอาได้นี่บ่ตีหลายอ่าสามบาท ก็สามร้อยสามร้อยแล้วอีกยี่สิบห้าเลยเป็นยี่สิบห้าคูณสามสามห้าสิบห้าทดหนึ่ง สามสองเป็นหกเป็นเจ็ด สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ สองหน่วยนี่เด้อค่ะเด้อสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเด้อค่ะเด้อเขาขายราคาขาดโตเลยสองหน่วยอ่าร้อยยี่สิบห้าเลยค่ะ บ่ได้น้อยหนาบักฮุงนะคะแพงกว่าบักฮุงอีก บัดนี้มาเบิ่งบักเขือค่ะ มาเบิ่งบักเขือบัดนี้ บักเขือนี่สองอัน สองอันมันขายเท่าไหร่เนี่ยบัตรที่โทบัตรที่โท ซองก่อน อันหนึ่ง โอ้อันหนึ่ง เอาละโอ้โหอีพออีแม่แม่นหยังมันเอาร่วมกันเด้อค่ะเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ มันก็หลายอันเถอะโคคาโคล่าอันนี้น้ำโคก่อนเด้อค่ะอันนี้กระป๋องละสามสิบบาทเด้อค่ะเด้อ ป๋องละสามสิบวันนี้มาเบิ่งบักกันบักพร้าวมั่งค่ะบัดนี้ ใช้บักพร้าวเด้บัดนี้ นี่ซื้อบักพร้าวมาอันหนึ่งค่ะ เออ make in มันคือบ่ร่วมเหรอ มันเขียนว่าเกินซอกเกเนาะค่ะแล้วก็ถุงถุงกระไข่นะคะถุงกับราคาหนึ่งโอ้อันกับบักพร้าวนี่ บักพร้าวนี่ข่อยซื้อมาแต่ไสบ่แม่นนะ โคคาโคล่าบ่อันนี้ซื้อมาแต่ในร้านเวียดนามอันนั้นเนาะค่ะร้านไอ้ ร้านฝรั่งค่ะบักกะทินี่เอากระป๋องละประมาณสิบสอง สิบสอง สิบสามโคนนะคะ มันบ่แม่นยี่ห้ออร่อยดีเด้อค่ะเด้อในยี่ห้อทั่วไปมันเป็นของร้านอันนี้เลยนะคะ สิบสอง สิบสามบาท วันนี้มาเบิ่งพริกแกงมั่งวันนี้พริกแกง พริกแกงพริกพะแนงจ้ะพริกพะแนง พริกพะแนงนี่อ่ะ มันเอาร่วมร่วมมันแม้มันบ่เขียนแยกเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งมันเอาร่วมอันนี้หนึ่งสองสาม มันเขียนว่า grønnsaker ไปเลยเด้อค่ะเด้อระวัง นี่ค่ะมันเขียน grønnsaker แปลว่าผักเด้อค่ะเด้อ อืม ห้าสิ้นเดี๋ยวเด้อพี่น้องสิเบิ่งหนึ่งสองสามสี่มันเอาอย่างร่วมเอาห้า ห้าสิ้นนะคะ grønnsaker บ่แม่นแม่นบ่อือ อันละยี่สิบห้าจ้ะอันละยี่สิบห้าเพราะว่ามันก็เขียนร้อยยี่สิบห้าคือกัน อันละยี่สิบห้าเด้อค่ะเด้อนี่ เบิ่งเด้อนี่ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าโคนประเทศนอร์เวย์เด้อค่ะเด้อนี่เจ็ดสิบห้าบาทเด้อหัวข่าแต่แงะสองอันนี่ แล้วเบิ่งเด้อว่าข่อยเว้าโพดตะกี้เห็นบ่ หัวซิงไข่ค่ะพี่น้องหัวซิงไข่สามอันนี้ยี่สิบห้าเด้อค่ะ ยี่สิบห้าโคนก็คืออันละห้าโคนเด้อค่ะเด้ออันละห้าห้าสามสิบห้าหัวละสิบห้าบาทค่ะ บ่แม่นว่าข่อยเว้าโพดหัวละสิบห้าบาทเด้อหัวซิงไข่นี่บ่แม่นว่าข่อยเว้าโพดแพงอีหลีเอามาเบิ่งบัดนี้มาเบิ่งบักเขือ นี่บักเขือค่ะบักเขือไอ้แง่นี่เบิ่งแน่ขายได้ขายดีนะคะอันนี้ก็ยี่สิบห้าค่ะ บักเขือเนี่ยค่ะบักเขือน้อยน้อยๆค่ะนี่ ยี่สิบห้าคือกันกับเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ อันนี้เด้บัดนี้ใบมะกรูดใบมะกรูดค่ะใบมะกรูดยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าโคนเนาะค่ะเนาะก็เจ็ดสิบห้าบาทค่ะ ใบกะเพราจะใบกะเพราเลยเป็นกะเพราแหล่เนาะค่ะเนาะใบกะเพราแหล่ อันนี้ก็ยี่สิบห้าโคนนะคะเจ็ดสิบห้าบาทคือกันใบกะเพราแหล่เบิ่งเด้อค่ะสินับหนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นเจ็ดต้นแปดต้นเก้าต้นเก้าต้นนะคะเจ็ดสิบห้าบาทนะคะใบกะเพรา เจ็ดสิบห้าบาทจ้ะ อันนี้เด้บัดนี้อันละเท่าไหร่ อันนี้ขายบ่แม่นขายยี่สิบห้าเด้อบักเขือขึ้นราคาเด้อพี่น้อง แพ็คละสี่สิบห้าโคนนะคะสองอันนี้เก้าสิบนะคะ อันละสี่สิบห้าโคนสองอันนี้เก้าสิบจะบักเขือนะคะ คิดว่าสิเอามาป่นนะคะจะกินป่นบักเขือ ซื้อบักเขือมาสองแพ็คสิเอามาป่น สี่สิบห้าโคนเนาะค่ะ สี่สามกับสิบสองร้อยยี่สิบ บัดนี้อัน โอ้ยโมเมนเก้าสิบเนาะค่ะเก้าเก้าสามยี่สิบเจ็ดสองอันนี้สองร้อยเจ็ดสิบนะคะ เก้าสิบโคนเด้อค่ะบักเขือสองอันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะบักเขือสองแพ็คนี่ เพราะมันเก้าสิบโคนค่ะแปลว่าเขาขึ้นราคาเด้อจ้ะ วันนี้มาเบิ่งเส้นก๋วยเตี๋ยวมั่ง นี่ซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวมาเด้อค่ะ
For your example, and how to remain the same good guy that you were when you first.
สองอันนี้อันละอันละสามสิบเท่าไหร่ อันละยี่สิบเก้าวะ เจ็ดสิบห้าโคนค่ะห่อสองห่อนี่ เส้นขนมจีนนะคะ สองห่อนี่เจ็ดสิบห้าโคนนะคะเด้อมันตกห่อละจักบาทเพราะว่ามันบ่แยกนะคะมันบ่ได้คิดแยกอันไหนมันคือกันมันก็จะติ๊กเป็นสองเลยเนาะค่ะเนาะมันเขียนสอง อืม สองอันเจ็ดสิบห้านะคะเด้อ แพงจะเจ็ดสิบห้านะคะ อันละเท่าไหร่สามสิบกว่าค่ะสามสิบสองสามสิบสามบ่ บ่แม่น สามสิบห้า ห่อละสามสิบห้ากว่ากว่า อันนี้อันนี้อันนี้สี่สิบเก้าเนาะค่ะห้าสิบ ห้าสิบโคนนะคะเส้นข้าวเปียกค่ะห้าสิบนะห้าสามสิบห้าห่อละร้อยห้าสิบนะคะ ห่อละห้าสิบบาทสี่สิบ สี่สิบห้าสี่สิบเก้าห้าสิบตีว่าห้าสิบซะสี่สิบเก้าเก้าสิบนะคะห้าสิบโคนห้าสามสิบห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ อืม อันนี้เท่าไหร่สามสิบเก้าเก้าสิบสามสี่สิบโคน พริกแกงอันนี้สี่สิบค่ะสี่สิบโคนนะคะสี่สามสิบสอง ร้อยยี่สิบบาทนะจ๊ะพริกแกงอันนี้พริกแกงพะแนงเด้อจ้ะเด้อ ว่าสิแกงพะแนงนะคะเนี่ยรวมแล้วเด้อค่ะเนี่ยได้เท่าไหร่ ล่าดีแล้วค่ะได้เท่านี้นะคะเด้อมันเด้อหนึ่งสิ้นสองสิ้น อันนี้อีกสองสิ้น อันนี้สิ้นหนึ่ง บักฮุงหน่วยหนึ่ง บักเขือเด้อค่ะบักเขือสองแพ็คบักเขืออันนี้สองแพ็ค แล้วก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะข่าตะไคร้ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็โหระพานะจ๊ะเออ แล้วก็บักฮุ่งเนาะแต่บอกไปแล้วบักฮุ่งบักเขือบักเขือบักเขือหน่อยนี่ แล้วก็บักอันนี้นะคะบักซีดาบักซีดา แล้วก็อันนี้ก๋วยเตี๋ยวอันนี้ห่อหนึ่งนะคะ เบิดไปเท่าไหร่นะคะ หกร้อยแปดโคนนะคะหกร้อยหกร้อยแปดโคนห้าสิบสตางค์ หก หกสาม หกสามสิบแปดสิบแปด สิบแปด พันแปดนะคะพันแปดกว่าๆนะคะ ไปร้านร้านเวียดนามเบิดพันแปดนะคะเนาะหกร้อยกว่านะคะ ก็คือของนี่ค่ะได้เนี่ยเบิดไปอ่ะ พันสี่ร้อยโคตรนะคะ เบิดนี่นะคะนะ ทั้งร้านทั้งร้านเวียดนามร้านแขกร้านร้านนั้นฝรั่งนะคะเด้อสามบิล พันสี่ร้อยโคตรนะจ๊ะเด้อ เนี่ย ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่สามสี่พันบ่สี่สี่พันกว่าเนาะแม่นบ่ เอ่อ พันสี่สี่สามสิบสองแม่นละค่ะสามพันสี่พันสี่พันสองสี่พันสองกว่าๆนี่แหละค่ะ ตีเป็นเงินไทยนะคะเนาะ ถ้าตะกี้มันบ่แพงปานนี้มันก็จะบ่เบิดปานนี้เด้อค่ะเด้อ อันนี้มันแพงอยู่ค่ะ อันนี้ละโหดอีหลีนะคะเนาะ อันนี้ก็อันนี้ละค่ะโหดอีหลีนะคะ ลองลงมากอะ ลองลงมากกันน่าจะเป็นคุณเธอนี่เนาะค่ะเนาะบักเขือเนาะค่ะ เสาะสี่หน่วยสี่สิบห้าบาท
Arbeiderpartiets nestleder Hadia Tajik sier det er.
โอ้ยขอจบเพียงแค่นี้นะคะเด้อมื้อนี้สิมีอันมามาโซ่แบบว่า เออของอันไปซื้อของนะคะ ว่าแพงแพงอีหลีบ่แพงนะคะ เด้อช่วงนี้ของกำลังแพงนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ